ประโยชน์ของดินหินทราย สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูอ้วนแสนสนุกนะครับ วันนี้ก็อยู่กับครูอ้วนอีกเช่นเคยนะครับ เราอยู่ในสัปดาห์ของดินหินทรายนะครับ และวันนี้เป็นคลิปสุดท้ายของสัปดาห์นี้ และหัวข้อที่พูดถึงวันนี้ก็คือประโยชน์ของดินหินทรายนะครับ ถ้าพูดถึงประโยชน์ของดินหินทรายเด็กๆทราบไหมครับว่าดินหินทรายเนี่ยมีประโยชน์อะไรบ้าง เอาไปสร้างอะไรได้บ้าง หรือมีของที่ทำมาจากดินจากทรายหรือจากหินอะไรบ้างอ่าถ้าไม่ทราบนะครับ ก่อนที่จะไปพูดถึงตรงนั้นกัน เราไปท่องคำคล้องจองกันเลย ถ้าพร้อมไปเริ่มกันเลย อ่านะครับ วันนี้เราจะมาท่องคำคล้องจองดินหินทรายพร้อมกันนะครับ รอบแรกควรจะให้เด็กฟังนะครับ รอบที่สองเด็กอ่านตามครูอ้วนนะครับ แต่รอบที่สามเด็กกับครูอ้วนอ่านพร้อมกันนะครับ ถ้าพร้อมไปฟังที่ครูอ้วนจะอ่านให้ฟังก่อนเลยครับ ดินหินทรายใช้ในการก่อสร้าง เป็นห้างร้านบ้านเรือนที่อาศัย ทำถนนโรงเรียนวัดทั่วไป ทำของใช้ปลูกต้นไม้ได้ดีเอ่ยนะครับอันนี้คือควรอ่านให้ฟัง รอบที่สองควรจะอ่านช้าๆนะครับเด็กอ่านตามควรนะครับอ่าเริ่มเลย ดินหินทราย ใช้ในการก่อสร้าง เป็นห้างร้าน บ้านเรือนที่อาศัย ทำถนนโรงเรียนวัด ทั่วไป ทำของใช้ ปลูกต้นไม้ ได้ดีเอ่ย อ่ะนะครับโอเคงั้นรอบที่สามเด็กอ่านพร้อมกวนนะครับ one two three ดินหินทรายใช้ในการก่อสร้าง เป็นห้างร้านบ้านเรือนที่อาศัย ทำถนนโรงเรียนวัดทั่วไป ทำของใช้ปลูกต้นไม้ได้ดีเอ่ยโอเคเก่งมากครับปรบมือเต้นหน่อยครับ ประโยชน์ของดินนะครับอ่าดูซิประโยชน์แรกคืออะไรเอ่ยนะครับ ก็คือการเพาะปลูกนะครับ ดินเป็นส่วนสำคัญนะในการเพาะปลูกพืชต้นไม้ต่างๆนะครับ ฉะนั้นดินก็มีประโยชน์มากเลยนะครับ ถ้าเราไม่มีดินเราจะไม่สามารถปลูกข้าวปลูกอ้อยหรือปลูกพืชผลต่างๆได้นะครับ ฉะนั้นดินก็มีประโยชน์ในการเพาะปลูกพืชสวนพืชไร่ต่างๆนะครับ และประโยชน์อีกอย่างหนึ่งของดินนะครับที่เห็นเด่นชัดนะครับก็คือการนำดินนะครับดินเหนียวมาปั้นนะครับเป็นภาชนะต่างๆใช้ตั้งแต่สมัยอดีตโบราณจนถึงปัจจุบันนะครับมีการเสริมลวดลายให้สวยงามมากขึ้นนะครับนี่คือประโยชน์ของดินนั่นเองนะครับ ต่อไป ประโยชน์ของหินนะครับหินนะครับก็จะมีประโยชน์มากในการ ก่อสร้างบ้านเรือนใช่ไหมครับเพราะบ้านของเรานะครับจะมีหินดินหิน ทรายและ ปูนครับในการสร้างบ้านใช่ไหมครับหินก็เป็นส่วนสำคัญในการสร้างบ้านสร้างตึกต่างๆเช่นกันนะครับพร้อมทั้งการก่อสร้างตึก สูงๆก็ต้องใช้หินในการก่อสร้างเช่นกันชั้นหินก็มีประโยชน์ในการก่อสร้างบ้านหรือสร้างตึกต่างๆนะครับและประโยชน์ของหินนะครับก็คือการสร้างเขื่อนนะครับเขื่อนที่เรากักเก็บน้ำหรือเขื่อนสิริกิติ์ที่อยู่ในจังหวัดอุตรดิตถ์ของเรานะครับฉะนั้น หินก็มีที่มีประโยชน์ในการสร้างเขื่อนเช่นกันเนาะ ต่อไป ประโยชน์ของหินอีกอย่างนึงนะครับก็คือของใช้นะครับก็คือการแกะสลักรูปปั้นต่างๆที่ทำมาจากหินนั่นเองนะครับอ่านี่คือรูปสิงโตใช่ไหมครับแกะสลักมาจากหินเช่นกันพร้อมทั้งครกหินนะครับอ่าครกอาจจะมีครกเหล็กนะครับครกไม้แต่ครกหินก็เป็นครกอีกชนิดหนึ่งนะครับที่ทำมาจากหินพร้อมทั้งม้าหินอ่อนที่มีลวดลายต่างๆนะครับ อ่าและเป็นเครื่องประดับนะครับกำไลที่ทำมาจากหินเห็นไหมครับหินสามารถเปลี่ยนรูปแบบต่างๆได้ครับอยู่ที่เราจะนำมาใช้ประโยชน์ฉะนั้นประโยชน์ของหินก็มีเยอะแยะมากมายเช่นกันนะครับ อ้าวต่อไปประโยชน์ของหินอีกอย่างนึงนะครับเกือบลืมพูดไปเลยนั่นก็คือ การตกแต่งสวนครับอ่าเดี๋ยวนี้เราจะนำหินมาตกแต่งสวนหย่อมข้างบ้านของเราหน้าบ้านของเราให้สวยงามใช่ไหมครับหินก็มีประโยชน์ในการตกแต่งบ้านให้สวยงามเช่นกันนะครับอ้าวต่อไป ประโยชน์ของทรายนะครับอ่าประโยชน์ของทรายนะครับก็จะนำทรายมาก่อสร้างเช่นกันตามที่คนได้พูดไปแล้ว ดินหินทรายครับทุกอย่างจะอยู่ในการก่อสร้างฉะนั้นทั้งสามอย่างจะอยู่คู่กันนะครับอ่าทรายก็มีที่ส่วนประกอบของการสร้างตึกสร้างบ้านต่างๆเช่นกันนะครับพร้อมทั้ง สร้างแก้วอ่าเด็กทราบไหมครับว่าแก้วน้ำหรือขวดแก้วที่เด็กเห็นอย่างเงี้ยที่เป็นแก้วนะไม่ใช่พลาสติกนะ มันทำมาจากทรายนะครับอ่าเขาสกัดมีวิธีการสกัดมาเป็นแก้วที่เราใช้มาปัจจุบันฉะนั้น แก้วหรือขวดแก้วต่างๆทำมาจากทรายนะครับ อ่าต่อไปอย่างหนึ่งก็คือเป็นที่อยู่ของสัตว์นะครับทรายสัตว์ต่างๆปูลมปูเสฉวนต่างๆนะครับนี่คือประโยชน์ของดินหินทรายนะครับอ่าที่พูดไปหมดแล้วนะครับอย่าลืมนำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์เนาะอ่าโอเควันนี้ก็มีเรื่องมาฝากเด็กๆเพียงหนึ่งเรื่องนะครับนั่นก็คือประโยชน์ของดินหินทรายทุกอย่างดินหินทรายมีประโยชน์หมดนะครับและอยู่รอบตัวเรานะครับอ่าโอเควันนี้หมดเวลาแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ